เอ๊ะผมก็พอรู้ที่มาที่ไปของบางแปดริ้วนะแปดริ้วซิตี้มาบ้างนะครับแต่จะไม่ลึกนะฮะเลยไม่รู้ว่าทีมนี้เนี่ยมีที่มาที่ไปอย่างไรรู้แต่ว่าอ้ำเนี่ยเป็นคนทำแต่ว่า
อ๋อครับ
ไม่รู้ว่าที่มาที่ไปเนี่ย ที่มาสร้างทีมตรงนี้ฮะอยากให้อ้ำเล่าให้กับแฟนๆฟังนิดนึง
ได้ครับพี่บีขอบคุณครับคืออย่างนี้นะครับคือตัวเนี่ย ก็เป็นนักฟุตบอลจังหวัดนะครับเล่นมาตั้งแต่เหมือนนักบอลต่างชาติไอ ภูธรทั่วไปเนาะเด็กๆก็เล่นเยาวชนแห่งชาติเขตการศึกษามาเล่นยามาฮ่าไทยแลนด์คัพ
ครับ อืม อืม
นะครับได้ไปเล่นสโมสรเยาวชนตำรวจนะครับตอนนั้นก็ท่านอาจารย์ก้องอภิสิทธิ์การสุดก็ไปอยู่กับพี่แห้วเนาะ
ครับ อืม อ่า ครับ
กลับมาจากตำรวจก
เพียวด้วยเหรอเพียวด้วยเหรอ
็ พี่แห้วครับตำรวจเป็นโค้ชผมชัยธวัฒน์ฤทธิ์เต็มเนาะ
อ่า อืมอืมอืม
แล้วก็ไปเล่นควีนครับพานาโซนิกผมรุ่นเดียวกับเจษฎาจิตสวัสดิ์ปีติพงศ์กุลติลก
อ๋อ
ชัยเฟื่องประกอบเนี่ยมาด้วยกันนะโตมาด้วยกัน
อ่า อ่า
เสร็จแล้วก็กลับมาเล่นไทยแลนด์ครับเป็นรุ่นประวัติศาสตร์ของฉะเชิงเทรา
อืม
ที่เราได้ไปรอบสุดท้ายที่เชียงใหม่
ครับ
นะครับ
อ่า
กลับมาผมก็มาเล่น ควีนคัพพานาโซนิก ได้ไปลงทีมกับกรุงไทยนะครับตอนนั้นพี่ต้อมณรงค์ก็ทำทีมเขาก็เห็นเราเนาะกับพวกเจษฎาจิตสวัสดิ์
ครับ อืม
ขวัญชัยเงี้ยพอผมมาเรียนกรุงเทพที่จันทร์เกษมเขาก็ชวนมาเล่นกรุงไทย
ครับ
นะครับเล่นกรุงไทย3
อืม
ปี นะครับก็กลับไปทำงานที่บ้าน เนาะ
อืม
เนี่ยได้รับมอบหมายให้ทำตอนนั้นฟุตบอลยังไม่บูมพี่บีผมทำฟุตบอล
ครับ
ทุกรุ่นของจังหวัด ฟุตซอลเยาวชนแห่งชาติโอ๊คครับกีฬาแห่งชาติ
อืม
เนาะ
อ่า
ก็ทำมาตลอดก็ส่วนมากก็ผิดหวังมากกว่าสมหวังพี่บีเพราะว่าอย่างที่รู้ครับผมอยู่ภาคตะวันออก บิ๊กทีมในภาคตะวันออกก็คือพวกชลบุรีกรุงเทพนนทบุรีสมุทรปราการการที่เราจะได้ไปรอบสุดท้ายเนี่ยเป็นเรื่องยากแต่ผมก็สร้างเด็กมาตลอด
อืม ใช่ อืม
เด็กของผมรุ่นแรกที่ผมสร้างมาก็พวกศิริศักดิ์ล่มโพทองรัตพลปิยวุฒิเนี่ยพวกเนี้ยจะเป็นรุ่นแรกๆของผมที่ทำมาตอนนั้น
อ๋อ ครับ
บอลมาจังหวัด
อืม
เสร็จแล้ว เมื่อท่านตอนนั้นท่านพันตำรวจเอก เดี๋ยวผม สมบัติบัวเรืองมาเป็นนายกสมาคม
อืม อืม
ท่านก็มอบหมายผมทำฟุตบอลกีฬาแห่งชาติ นะครับ
ครับ
ทำมาตั้งแต่ปี58ก็ไม่เคยประสบความสำเร็จครับเต็มที่ก็เข้ารอบแค่4ทีม
อืม
จบสมาคม มาเปิดฟุตบอลเรียกอเมเจอร์ลีก
อ่าลีกสมัครเล่นอ่ะ
ปากเล่น
ครับ
ผมก็
โปรลีกอืม
ไอ้ฟุตบอลแห่งชาติเนี่ยก็จะมาประมาณมันจะมีปีเว้นปีมั่งอะไรเงี้ยผมก็รับผิดชอบอยู่ก็เลยไปขอท่าน บอกว่าเราอยากทำเจอร์โดยใช้ชื่อแปดริ้วยูไนเต็ดเนี่ยก็คือใช้เงินของสมาคมโดยมีท่านพลตำรวจตรีบัตรบัวเรืองเนี่ยตอนนั้นท่านเป็นนายกก็สนับสนุนมาก็อย่างว่าครับมันเป็นบอลแค่บอลสมัครเล่นบอลทัวร์นาเมนต์พี่บีก็คือเหมือนเราต่อยอดจากว่าไม่มีกีฬาแห่งชาติก็มาส่ง
อืม
amateur เงี้ย ก็ส่งมาทั้งหมดปีครับพี่
ครับ
ปีแรกเนี่ย
อืม
ปี61เราก็ตกรอบแรก นะครับ
อ่า
ปีที่2เราก็ดีหน่อยปี62เข้ารอบมินิลีก
อืม
ก็ตกรอบมาจนตอนนั้นอ่ะ เพื่อนผม นะครับท่านพันตำรวจเอกกิติพัฒน์แป้วเปี่ยมทรัพย์เนี่ยตอนนั้นท่านเป็น สารวัตรใหญ่ตรวจคนเข้าเมืองปทุมธานีเป็นเพื่อน
ตม ครับ
ครับท่านนายกกิติเป้าเปี่ยมทรัพย์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดก็เป็นเพื่อนเรียนด้วยกันมา เขาก็มาเห็นผมทำกิจกรรมกีฬาครับเขาก็อยากให้เขาเรียกอะไร พัฒนาต่อยอด คือเห็นเราทำแต่ว่าพี่วีต้องเข้าใจว่าฟุตบอลสมัครเล่นนะเนาะมันก็ทุกอย่างไม่ใช่ฟุตบอลสมัครเล่นกีฬาทุกอย่าง
อืม
อันดับแรกคือต้องมีเม็ดเงินก่อน เนาะมีเม็ดเงินในการจัดการแล้วก็หาตัวผู้เล่น
ครับ
ฝึกซ้อมไปแข่งขันอะไรเงี้ย เขาก็ถามผมว่า
ครับ
ถ้าจะทำบอลให้มันดีกว่าที่เป็นอยู่เนี้ย มึงใช้เงินประมาณเท่าไหร่วะเขาถามผมอย่างนี้นะ
อืม เออ นี่สำคัญเลย
ใช่ครับเขาบอกว่าเอา
เออ
ถ้าส่ง amateur ปกติเนี่ยถ้าเด็กซ้อมสัก25คน มีเบี้ยเลี้ยงสักวันละ200ซ้อมสักอาทิตย์ละ4วันไปแข่งมีเบี้ยเลี้ยงมีโบนัสมีอะไรเงี้ย
อืม ครับ
ว่าก็ใช้เงินมาสัก500,000
อืม
ปีแรกนะครับปี500,000มันก็บอกว่าเอ้ย
อ่า ครับ
500,000เองเหรอวะ นี้พอได้เว้ยกูขอพักพวกคนเจ้าละ50,000สัก10เจ้าก็ได้แล้วเขาบอกมึงลองทำแผนงานมาแล้วก็ไม่ต้องไปรบกวนสมาคม
อืม ครับ
ไป
อ่า
จดสมาชิกใหม่เลยใช้ชื่อแบบ
อืม
จะได้ง่ายดีก็เป็นที่มาในปีปลายปี63ครับเราก็ไปจดทะเบียนเป็นสโมสรฟุตบอลแปดริ้วซิตี้
ครับ
นะครับ
อืม
ก็มีการ ปี64 64ต่อ65เนี่ยที่จะมีคัด amateur ก็ประกาศคัดนักบอลเด็กๆเนี่ยในจังหวัดครับก็
อืม
มีเด็ก3วันที่ผ่านมามีเด็กเข้ามาคัดเกือบ200คน เนาะ
อ่า
แล้วก็คัดเด็กในจังหวัดนะครับพี่แล้วก็เรามีส่วนหนึ่งที่เป็นแกนก็คือเด็กที่เล่นกีฬาแห่งชาติของเรา เนาะเรามีผมอะด้วยการที่ผมสอนเด็กมาพอสมควรในแปดริ้วเนี่ยก็มีลูกศิษย์ลูกหาพอสมควร
อืม
แล้วก็รวบรวมทีมรวบรวมเด็กมาก็ซ้อมสัปดาห์ละ4วันโดยมีผมเป็นโค้ชเองเลย
ครับ
เราเป็นโค้ชเองครับ
อ่า เลยชื่อโคล่ามเลยนะ
แล้วก็ ได้ครับเราเป็นโค้ชเองผมก็เรียนซีอะไร
อ่า อืม
ก็มีพอจะมีวุฒิบัตรมาซ้อมสัปดาห์ละ4วัน นะครับซ้อมได้มา2เดือนก็แข่ง ปีแรกเลยปี65ก็เป้าหมายเราคือ4ทีมสุดท้าย
ครับ
นะครับ
อืม
ที่นั้นใน32ทีมก็ ปรากฏว่ามันเกินคาดพี่บีเราด้วยการที่มันมีการเตรียมทีมที่ดีครับมีการฟิตซ้อมมีเบี้ยเลี้ยงมีค่าเดินทางลดภาระเด็กเนี่ย ปีนั้น ทุกคนคิดว่าเราน่าจะจอดที่รอบรองชนะเลิศเพราะเราเจอกับเต็งหนึ่งคือปราจีนบุรีซิตี้ แต่วันนั้นเรายันเสมอได้แล้วก็ชนะจุดโทษได้ชิงชนะเลิศกับกองเรือรบ
ครับ อืม อืมอืม
มาของกระแสฟุตบอล คือจริงคนที่ติดตามผมรู้จักผมในจังหวัดเขาจะรู้ว่าคือเพราะผมเนี่ยเป็นบอร์ดบริหารสมาคมกีฬาก็คือจัดฟุตบอลจัดอบรมจัดแข่งอยู่ตลอดอยู่แล้ว ก็เลยปีนั้นก็เป็นกระแสได้เข้าชิงแต่ปีนั้นเราแพ้กองเรือรบครับพี่บีเราแพ้ยศกรบุรพาปีนั้นเป็นปีเกิดของ
ครับ อ่า
เราสู้ไม่ได้เราสู้ไม่ได้เราสู้ไม่ได้ก็
อืม
กลับมา เริ่มต้นปีแรกใช้งบไปทั้งหมด 540,000 บาท
โอ้จำได้เป๊ะเลย
ครับได้อยู่
อืม
540,000 บาทก็เป็นปีแรก
อืม
พอมาปีที่สอง
ครับ
เนี่ยสมาคมปรับเปลี่ยนรูปแบบนะครับยกระดับการแข่งขันจาก Thailand Amateur เนี่ยเป็น Thailand Semi Pro League
ครับ
เป็นปีแรกปุ๊บ โดยกำหนดว่าทุกทีมต้องมีสนามเหย้า
อืม
เราไม่มีปัญหาครับเพราะว่าสนามกีฬาองค์การบริหารจังหวัดเนี่ยค่อนข้างจะได้มาตรฐานเพราะว่าเราเคยแข่งลีกภูมิภาค แล้วก็ลีกทีมของสโมสรแฉงเซา
อืม
FC มาก่อน
ครับ
ก็เรื่อง stadium book เนี่ยไม่มีปัญหาแล้วก็เรียบร้อย แต่ทีนี้ที่สองเนี่ยครับก็คือ
ครับ
เราคิดว่าผมเนี่ยด้วยคุณภาพลีกมันเพิ่มขึ้น ผมเนี่ยดูแล้วจะความรู้ไม่น่าจะเพียงพอกับการทำทีม ก็เลย
อืม
เชื้อเชิญนะโค้ชปัจจุบันเนี่ยโค้ชไก่นะครับพี่ไก่ธนกรภาษีเส้นเนี่ยที่อยู่พัฒนา
ครับ
FC มาช่วยทำทีม
เออดีนะซื้อโค้ชไก่มาทำทีมไก่นาจอมพริ้วเออ
ใช่ครับ
ดีครับ
ครับก็มาก็เราก็มาโอเคครับพี่บี ก็ จริงๆแล้วเขาให้เราเต็งคู่กับปราจีนบุรี ซิตี้
อืม
ครับเราก็เจอกันนัดที่3
ครับ
เราก็แพ้1เราแพ้เขาตอนนั้น
อืม
ก็คิดว่า เส้นทางคงจะจบสิ้นแล้ว นะตอนนั้นนะครับเพราะเราแข่งกันเพราะเอาทีมเดียวแล้วก็เขานับ
อ่า
head to head แต่ปรากฏว่ากินเขาไปพลาดแมตช์ต่อไปแมตช์ต่อมาเนี่ยครับ
อ่า
แล้วเราไม่พลาดแมตช์สุดท้ายเนี่ย
อืม
แต้มเท่ากัน
ครับ
ครับก็แต่เราจะไม่ลองครับเพราะว่า head to head เราไปลองพอแมตช์ท้ายเนี่ยจริงๆโจทย์เราอะแค่อย่างน้อยขอเสมอไว้ก่อนกับพัทยาเพราะว่าปีนั้นเนี่ยครับพี่บีจันทบุรีกับพัทยาเนี่ยเขาเป็นแคนดิเดตที่จะขึ้น
ครับ
T2
ใช่ใช่
และเขาก็ทำได้ด้วย เขาได้ขึ้น T2 แต่ว่าเราทำไม่ได้เราแพ้พัทยาเราก็ได้ที่ 3เราไม่ได้ไปต่อโดยพัทยาเป็นทีมที่ได้ไปแทน
อืม อืม
ในปีที่2ปีที่แล้ว
ครับ
ครับ
อืม
ก็แค่นั้นแล้วพอปีล่าสุดเนี่ย ก็ตั้งใจบอกกับผู้กำกับตั้งแล้วว่าอ่ะ ปีนี้จะเป็นปีสุดท้ายแล้วถ้าทำปีนี้ไม่ขึ้นอ่ะผมคิดว่ามันก็ จะพอแล้วเพราะว่าก็รบกวนเขาพอสมควรครับพี่บี
ไม่จะเลิกเลยเหรอตอนแรกอะ
กล่าวว่าปีที่ผ่านมาเนี่ย
เลิก
ถ้าไม่ได้เนี่ย ก็คงจะพอครับคือผมอาจจะไม่เลิกอ่ะอาจจะอยู่เบื้องหลังให้คนอื่นมาทำต่ออะไรเงี้ยแต่เพื่อนผมก็บอกว่าไม่ทำกูก็ไม่เอา
อืม อ่า
<laughs> อะไรเงี้ยเขาบอกเลย
อืมอืม
ก็เราก็ทำฝ่าฟันกันมาได้จริงๆแล้วปีเนี้ย อุปสรรคพอสมควรครับเพราะเรามีทีมดีๆหลายทีมครับพี่บีได้แก่ทีมบ้านบึง
ครับ
FC ก็คือ
อืม
Academy ของพี่อนบสิงห์โตทอง
อืม
ครับแล้วก็ ทีมบ้านบึงซิตี้
ครับ
เป็นทีมที่เป็นทีมของทางบ้านบึงจริงๆอ่ะที่เขามีตัวดีๆพวกฟาริสมาโซะพวกเอกชัยฤทธิพันธ์อดีตเยาวชนเก่าๆเนี่ยล่าสุดเขาชนะ
อืม
ไอ้โตโกคัสตอมในบอลเอฟเอคัพด้วย
อ๋อครับ
นะครับก็แข่งกันเราโชคดีครับที่เราไปชนะ ชลบุรีอะคาเดมี่ได้แล้วก็มาเสมอกับบ้านบึงซิตี้ทำให้เรายืนหยัด
อืม
ได้แชมป์ในที่สุดก็
อ่า
ถือว่าประสบความสำเร็จ
ครับ
ของเรานะครับที่ได้มาเล่นลีกแค่นั้นครับพี่บี
อืม อืมก็คืออันเป็นที่มาที่ไปของการที่เราเขาเรียกการเดินทางในช่วง5 ปีที่ผ่านมานะ
ใช่ครับใช่
ที่ได้มาถึงจุดนี้ได้